อึ้งบอสโจผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนดังคนนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงความน่ารักของบอสโจยมนิล หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หัวเรือใหญ่ของคณะวงหมอลำขวัญใจแฟนๆ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะคะ คนก็แห่ไปชมไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ ในหนึ่งงานนะคะไม่ต่ำกว่าพันคนแน่นอน ซึ่งบอสโจนะคะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ และก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ สามารถบริหารคนหมู่มากให้อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนะคะ และสามารถปลุกปั้นนักร้องหลายคนเลยนะคะ ให้มีเพลงแล้วก็ให้โด่งดังนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้คนที่คนเห็นได้ชัดๆเลยนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งแต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นนักร้องหมอลำทั่วไป แล้วก็เป็นนักร้องตามรถแห่ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเคยไปร้องเพลงตามตลาดนัด เพื่อหารายได้มาช่วยครอบครัวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับโอกาสจากบอสโจยมนิลของเราแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่าบอสโจคอย support คอยให้การดูแลเป็นอย่างดี คอยสั่งสอนในเรื่องต่างๆนะคะ ให้โอกาสให้น้องได้มาเป็นนักร้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนตอนนี้ก็เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งชีวิตเปลี่ยนไปจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยค่ะ น้องก็บอกเลยนะคะว่าที่ชีวิตเปลี่ยนไปได้ ต้องขอขอบคุณบอสโจและก็ซอนุชมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆนะคะ บอสโจยมนิลของเรา เพราะว่าบอสโจนะคะ ไม่ว่าจะดูแลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะคะ ก็จะมีดูแลรถแห่แล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรต่างๆนะคะ นอกจากนี้ตอนนี้นะคะบอสโจก็ยังมีโครงการทำบ้านพักให้แดนเซอร์นะคะ ให้ทีมงานทุกๆคนนะคะ นอกจากมีความสามารถล้นเหลือแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นคนที่มีน้ำใจมีเมตตาต่อทีมงานทุกคนนะคะ บอสโจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆคนจริงๆเลยนะคะ รวมถึงบอสนุหมอลำเสียงวิหก เจ้าของหมอลำเสียงวิหกนะคะ ซึ่งบอสนุนะคะได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับการที่บอสนุมีวันนี้นะคะ เป็นเพราะใครบ้างนะคะ หนึ่งในนั้นก็เป็นเพราะบอสโจวงสาวน้อยนะคะ บอสนุได้บอกว่าได้ดี เพราะคำพูดพี่บอสโจวงเล็บสาวน้อยเพชรบ้านแพง ว่าไม่เริ่มตอนนี้จะเริ่มตอนไหนนะคะ ซึ่งบอสโจ ก็ได้แชร์เข้ามาใน Facebook ของตนเองนะคะ โดยบอกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ เพราะว่าบอสนุก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในวงการหมอลำเป็นอย่างมากนะคะ ก็ยินดีกับบอสนุและก็บอสโจด้วยนะคะ ทั้งสองคนเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถมากมายเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามและก็คอยให้กำลังใจทั้งบอสโจและก็บอสนุด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ